สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาพวกคุณ ไปสนุกและได้รับสาระความรู้ไปพร้อมๆกัน หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ สตาลินกับการสร้างรัฐเผด็จการในสหภาพโซเวียต ไปสนุกกันเลยครับ โจเซฟ สตาลิน เขาเกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เขาเป็นชาวจอร์เจียและเดิมมีชื่อว่าซูซี่ เขาเปลี่ยนมาใช้ชื่อสตาลินเมื่อทำงานให้กับพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียต เขาดำรงตำแหน่งผู้นำสหภาพโซเวียตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ครับนอกจากนี้เขายังดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียตต่อเนื่องยาวนานกว่า สามสิบ ปี โจเซฟ สตาลินได้เสนอแนวคิดเรื่อง Socialism in One Country หรือสังคมนิยมในประเทศเดียว โดยเขามองว่าควรจะต้องสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและการทหารให้กับสหภาพโซเวียตเป็นอันดับแรก ค่อยส่งออกการปฏิวัติเป็นลำดับถัดไป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เขาเอาชนะคู่แข่งอย่างเลออน ทรอตสกี้ และได้เนรเทศเขาไปอยู่ที่เม็กซิโก หลังจากนั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ได้ส่งตำรวจลับ เค จี บี ไปสังหารเลออน ทรอตสกี้ที่เม็กซิโก สตาลินให้ความสำคัญกับการวางแผนทางเศรษฐกิจ เขาได้ตั้งคณะกรรมาธิการแห่งรัฐหรือ Gosplan ขึ้น และได้ประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ ห้า ปีฉบับที่หนึ่ง ในด้านเกษตรกรรม เขาได้ยกเลิกนโยบายของเลนินที่อนุญาตให้นำผลผลิตส่วนเกินไปขายในท้องตลาดได้ โดยเขามองว่ามันทำให้เกิด Rich Peasant หรือชาวนารวย เขาเปลี่ยนมาใช้ระบบนารวมและนารัฐ นารวมคือการนำที่นาและปัจจัยการผลิตมารวมกันและผลิตไปตามการวางแผนของรัฐ ส่วนนารัฐก็คือนาที่รัฐเป็นเจ้าของและจ้างชาวนามาทำนา สิ่งนี้ทำให้เกิดแรงต้านจากชนบทและพวกชาวนารวยอย่างมากจนเกิดเป็นความรุนแรงไปทุกที่ ในด้านอุตสาหกรรม เขาได้เน้นการผลิตอุตสาหกรรมหนักและเครื่องจักร สิ่งนี้ได้ทำให้สินค้าอุตสาหกรรมของสหภาพโซเวียตเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด และทำให้ศักยภาพของสหภาพโซเวียตสามารถที่จะแข่งขันกับเยอรมนีในสงครามโลกครั้งที่สองได้ ในทางการเมือง สตาลินทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าความสะพรึงกลัวครั้งใหญ่หรือ The Great Terror โดยเขาได้จับกุมคุมขังดำเนินคดี สังหารบุคคลตั้งแต่ระดับประชาชน พรรค กองทัพ และรัฐบาลที่เห็นว่าเป็นภัยต่อระบอบสตาลิน นอกจากนี้เขายังได้สร้างลัทธิบูชาตัวผู้นำหรือ Cult of Personality และได้ยกฐานะของตัวเองเป็นซาร์พระบิดา แต่อย่างไรก็ตามหลังการอสัญกรรมของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ผู้นำคนต่อมาของสหภาพโซเวียต คือนิกิตา ครุชชอฟ ได้ประกาศล้มล้างอิทธิพลของเขาโดยได้ประกาศใช้นโยบาย De-Stalinization หรือการกวาดล้างอิทธิพลสตาลิน